บายดีเอฟซี FC. มันนี่จะพามาเห็ดเมนูพิซซารันกลางปลายเอฟซีเนาะกินแมงกระเล่นทั้งขี่ทั้งขนเอฟซีเนาะดี๋ยวดีด,ด,ดีจะฟักล้ามเนาะเอฟซีเนาะฟักแล้วล้ามแหงเลยในบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศอ้สุดยอดฝักทั้งโตเป็นแบบนี้เลยเอฟซีเนาะ ผักัิงตูเปนนนนี้เลยอืมพักัิงตูเปนนนนี้ไปยสิมันยากาศนำกัน มาอันนี้เห็ดเอ,อินลามกุกมุกทั้งใสเดือนมุกใสไว้มันขาทั้งใสแม่งกะเล่นเดือกระเล่นไอ้ทีเนาะกะเล่นแล้วแต่ท้องทิ้นอื่นเจนอืมไอ้มินเอาผักเขียวใส่พร้อมเลยนี่อืมเดียวเรียวเรียวมาเบิ่งหนำกันงวนเข่าคีมน้ำเหนือน,นี่สุดยอดเลยนี่บรรยากาศคีมหวยเลยไหลมาแบบสดบสดถือกับหลักไอ้ทีเนาะอืม เมนูฟิตฉลานซูเอฟซีกินจนัง่รยังมะแครนลงเนาะผักหอมลงแล้วก็เอาไว้มานขานลันเอฟซีเนาะลันแล้วก็ใส่หวังลามเลยเนาะขีมหวยขีมนำเลยเอฟซีกินกันแบบธรรมศาสตร์เดอืบรรยากาศน้ำกขน ฟักจนหมุนเอฟซีเนาะเป็นหมุนเลยทั C ้งขนเอฟซีเนาะตามที่เคยกินตอนยังน้อยเนาะอ่าโ์เฮ็ดซูกินเนาะแสีบเอฟซีเนาะเมนูนี้ลองมาเฮ็ดขึ้นมึงลำดึกเนาะลำดึกตอนที่ยังน้อยเอ็ดยังน้อยเนาะ ก็เป็นครอบครัวทุกอย่างเก็ซีเนาะหากินตามป่าตามหลงแบบนี้เนาะพอเมย์เนยทางกันดีเอฟซีู้สุดระกำลำบากเนาะ <c oughs> นตามกันไปเงาวๆวเียวเดี๋ยววงน้ำกันหน้าตาจะเป็นอะไรเนไก่เลีวยรอไก่สำเร็จเลฟซีโอ้ซื้อมอเนยะ เอ้เอาฟักหอมอยังฟักใส่น้ำเดียวเลยเอฟซีกับบรรยากาศขิมหั้เอฟซีโอ้สุดยอดยอดัออหอมอยังครบนี่เนาะ,ะเดี๋ยวมาเบ่งหน้าตาเมนูนกันเอฟซีขึ้นไฟเราหอมจุนกุน้หนหะล่นเล ยู่ท่องทินอื่นๆตัวอย่างเนาะทางซ้าคือเอิญเอิญกระเตะ๋เนาะบาดน,นั้นมีเอินกระเล่นเนาะตัวนี้เนาะกะหอกกระเล่นกะหอกหน่อยเนาะคือคือ,คอกะหอกตะกุ้นกะหอกเป็นตัวน้อยเนาะอือบรรยากาศน่ากัน หลายทีแล้วจะห่อบื้อมันขายห่อไว้มันขายม,มาเมนูเล็ดน้องกัดเด็ดสิเมนูพิซซ่ร้าน ปักไหเนาะพอใช้ของม,าาอมันผานิดนี่งแบบชุบเลยเลยของมาาันผา I <laughs> เมนเูนเด็ดเฮ้ยมาบัางนำ้ำแข็งหน้าตามันเคี้ยวกว่าเป็นอะไ,ไหรหอมหวนคือทีโฆษณาไปหรือบปล่ขึ้นเตาเดียบร้อยเอฟซีเดี๋ยวมาเบิังนำ้ำแข็งเมนูปิ้งแมงกะเล่นเนาะมาเบิังปิ้งแมงกะเล่นนำ้ำเอาปิง้งกะเล่นปิ้งคะเต้เอฟซีเนาะ ปีงแบบพิศลานเลยเนาะตัวนี้มันอุนน้นเข่าเอฟซีเนาะอุ้นใส่ตงองแบบนี้เอปีง,ป,งปีงกาลันปีงกาเล่นปีงกาเล่นเอฟซีเนาะปีงกาเล่นเบิ้งเบิงเบิงนี่ยืมบ้กคัมเพลงกำลังเกะเบิ้งนาตาเป็นอย่างไรเอฟีหอมบอหอมสุดหอมสุดเอฟซีโอ้ปิงแม่งก็เล่นแทงขนเนาะน,นี่โอ้เอฟซีเดี เบื้องนำกันโชุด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 นี่ม,มาเอฟซีเลยปีงแม่งก็เล่นเมื่อกี้นะ <c oughs> น็ะซีมเห้บังจังไล่นี่บรรยากาศแบบนี้ชุดชุดเขาเป็นเสื้อต้องมกุ้นเนาะน,นี่ชุดเลย คิดนี่ไาไบา